สวัสดีครับผมพบกับเรานะครับผมทางช่องพังอันดาพลายนพเก้านะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขวัญม่อนนะครับผมพา พี่นพเก้าคู่ใจไปไหนวันนี้
วันนี้ไป หาพี่หนุ่มสุรินทร์ครับ
บ้าน ไปบ้านใครนะ
พาพี่หนุ่มสุรินทร์ครับ
บ้าน โอ้พาไปบ้านพี่หนุ่มสุรินทร์นะครับผม
บ้านบุรีรัมย์ครับ
มีกิจกรรมอะไรไม่รู้เนาะวันนี้นะพากันไปนะครับ ทั้ง พี่เป๊ปซี่นะครับผมนี่ พี่เป๊ปซี่ นะครับไปด้วยนะครับ แล้วก็พี่เบนซ์นะครับผมพลายกุขันนะครับ เบนซ์ก็ไปด้วยนะครับผมไปสามเชือกเลยนะครับ ไปหา พี่หนุ่มสุรินทร์นะครับผมแล้วก็พี่ท่าตูมนะครับผม นี่นะครับพาหนุ่มหล่อของเราไปนะครับผม อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยนะครับผมทั้งควาน ลาโซ่มาเยี่ยงเด้อ ทั้งควานทั้ง ช้างเลยแต่ก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่
ครับอาบน้ำแล้วครับ
อาบน้ำแล้วนะครับผม วันนี้ก็ถือโอกาสได้มานะครับ นี่ครับมาร่วมกิจกรรมกับเขานะครับผม โอ้ปลายกุขันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ พี่เบนซ์ของเรานะครับผม นี่พี่เป๊ปซี่ก็ไปด้วยนะครับผมไปด้วยกันนะครับ สามหนุ่มนะครับผม นี่ก็พี่ใหญ่นะครับผมพี่ใหญ่ พี่เบนซ์นะครับผมแล้วก็น้องนพเก้าของเรานะครับผมน้องนพเก้าอายุ10 ขวบนะครับผม นี่ พี่เป๊ปซี่ก็กำลังไปนะครับ ไปดูกันทั้งสามเชือกเลยนะครับผมไปบ้านพี่หนุ่มสุรินทร์กันนะครับผมวันนี้ก็ไปร่วมกิจกรรมกับ พี่หนุ่มสุรินทร์กันนะครับผม นี่ก็พี่เบนซ์พลายกุขันนะครับผม เราก็มารวมตัวกันที่บ้าน พี่เป๊ปซี่นะครับผม มารวมตัวกันที่บ้านเป๊ปซี่นะครับผม เรายังตัวเล็กอยู่นะครับผมพี่นพเก้า โทดะบ่ขี้ แต่เป็นโทดะเด้อ นี่ก็เดินมาถึง ทางหลักแล้วนะครับผมนี่ มาถึงสระ หมู่บ้านนะผมสระการบินไทยนะครับทางไปบ้านพี่หนุ่มนะครับผม นี่นะครับพี่เป๊ปซี่ก็มาก่อนเลยนะครับผมหนุ่ม หล่อของเรา มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ
เมื่อวานเดินมาถึงตรงนี้
นี่ครับวัวพี่เป๊ปซี่นำหน้าเลยนะครับ นี่ก็ หนุ่มหล่อของเรา
ไอ้หน้าเป็นโกยแล้วนะครับเจ้าของโกย
โก้ย พี่เบนซ์ ยัง ตื่นอยู่ครับผมพี่เบนซ์ของเรานะครับ สงสัยจะตื่นรถ นี้นะครับผมแม่นเหรอ ไปแล้วนะครับตื่นนะครับ ไปแล้วนะครับ นี่ตื่นคันนี้นะครับผมดีตื่นรถอีแตนนะครับ ว่าเป็น ไม่เคยเจอนะครับผมอีแตนนะครับ เราไปเลยนะครับผม ไปหากันนะครับ พี่หนุ่มสุรินทร์เลย นี่นะครับ <coughs> มาถึงที่พระครูประกรรมแล้วนะครับผม นี่นะครับเดินมาถึงพระครูประกรรมแล้วนะครับ ทั้งสามเชือกเลยนะครับผม น้องนพเก้าของเรานะครับผมก็ เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ได้มาที่นี่นะครับผมสัมผัสที่นี่นะครับ ที่หน้าพระครูประกรรมนะครับ ของชาวกล้วยนะครับผมของคนเลี้ยงช้างนะครับ ชาวช้างเลยนะผมเป็นครั้งแรกเลยครับผมตั้งแต่ ออกจาก สุรินทร์มาไปที่พัทยานะครับ เราก็ได้กลับมาแล้วนะผมก็ เราก็จะให้ ช้างนะครับผมทั้งสามเชือกนะครับผมได้มา ยืนนะครับผมได้มาเคารพนะครับผมพระครูประกรรมนะครับผม นี่ครับพี่เป๊ปซี่ก็ พี่เป๊ปซี่มานำหน้าเลยนะครับผมนี่นะครับผมมา สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวพี่เบนซ์นะครับผมแล้วก็น้องนพเก้าของเรานะครับ ตัวแปะยังมอสตัวแปะว่ะ นี่ครับผมเป็นครั้งแรกเลยนะผมที่หนุ่มน้อยของเรามา นี่ พี่นพเก้าก็จะตื่นหน่อย <laughs> ไม่เคยได้มา พี่นพเก้าตื่นนะครับ นี่ครับโมก็ได้มา ไหว้นะผมพระครูประกรรมนะครับผมก่อนที่เราจะไปหาพี่หนุ่ม นี่ก็เดินมาถึงนี่แล้วนะครับผม นี่นะครับเป็นครั้งแรกนะครับผมที่เราได้มาครับผมพี่นพเก้าแล้วก็พี่เบนซ์มาแล้วบ่นี่ พี่เบนซ์มาแล้วใช่ไหม ครั้งแรกโอ้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม ครั้งแรกเหมือนกันพี่นพเก้าของเราก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปต่อนะครับระยะทางอีกยาวไกล นะครับกำลังเดินทางไป หาพี่หนุ่มบ้าน20หลังนะครับผม นี่นะครับ นี่ครั้งแรกก็อาจจะเสียวๆหน่อยนะครับอาจจะตื้นๆหน่อยนะครับผมเพราะ พระครูประกรรมนะครับผม ที่พวกเรา นับถือนะครับผมชาวช้างพระครูประกรรมครับผมที่เรานับถือนะครับผม ก็ต้องเคารพนะครับ ยายนาจีวงเวียนเลย อยู่วงเวียนบ่
วงเวียน
ไม่เลย
แค่แม่แค่ปืนยิงเกี้ยง
นี่ก็มาถึงบ้านพี่หนุ่มแล้วนะครับผม มาถึงบ้านพี่หนุ่มสุรินทร์แล้วนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับโอ้มาร่วมกิจกรรมนะครับกับพี่หนุ่มสุรินทร์ฝั่งนู้นก็เป็นพี่หนุ่มกับพี่เป๊ปซี่นะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ถึงแล้ว
จะได้เอาพี่เลยมันกี่หลังใหญ่ตัดมันนี่ครับ
นี่ มาถึง บ้านพี่หนุ่มสุรินทร์แล้วนะครับนี่พี่หนุ่ม สุรินทร์กับ พี่เป๊ปซี่ นะครับผมอยู่ใกล้กันเลยนะครับพี่นพเก้าก็ หาที่มัดนะครับ หาที่ห้ากอกแล้ว ตอนนี้เป็นพี่เบนซ์นะครับ ซับหน้ายิมอน พี่นพเก้าก็หาที่มัดนะครับผม วันนี้ก็พี่ท่าตูมนะครับผมพี่ท่าตูม ฝั่งนู้นก็เป็นพี่คำน้อยไม่เห็นอยู่ ฮะ พี่คำน้อยนะครับฝั่งนู้นนะครับ พี่คำน้อย ฝั่งนี้ก็พี่ท่าตูม นพเก้าเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ๋อ วันนี้ก็เป็นพี่หนุ่ม อยู่กับพี่เป๊ปซี่ครับผม ครับอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ มัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม หนุ่มรองของเราตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับ
กับมะนาวกับบุกกับบืน พระเอกให้กูสู้ฮะ ให้ตัวจ้องกูที่นอนตัว
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมทางช่องพังอันดาพลายนพเก้านะครับ
เนี่ยนะ
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ให้เราด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้พวกเราด้วยนะครับฝากติดตามเราด้วยนะครับผมทางช่องพังอันดาพลายนพเก้านะครับ วันนี้ก็ จะขอแม่ๆลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามให้เราด้วยนะครับผม
พื้นที่เราจำกัดครับพื้นที่เราจำกัด
นี่ก็
ครับก่อน
นี่นะครับผมก็สวัสดีครับโอ้เสียงดังมากเลยครับพี่หนุ่ม
เนี่ยกันนะ
นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับก่อน นุ่ม